โอเค คนต่อไป ลูกเทวา คุณว่าใครคือ The Seeker
คนที่ชอบสำรวจและตั้งคำถาม
คนที่มุ่งมั่นแสดงออกอย่างเต็มที่
คนที่ไม่ยอมแพ้ไม่ว่าจะล้มสักกี่ครั้ง
และคนที่กล้าริเริ่มเพื่อก้าวมาเป็นผู้นำ
ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร แต่โรงเรียนนี้จะจุดประกายให้นักเรียนทุกคนแสดงศักยภาพที่แท้จริงออกมา RST Seekers for Tomorrow โรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบางขุนเทียน ที่โรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบางขุนเทียน เราเชื่อมั่นว่า นักเรียนทุกคนคือนักแสวงหา การมีพื้นที่แห่งการเรียนรู้ที่ดี จะทำให้นักเรียนเติบโตอย่างมั่นใจ ในเส้นทางที่พวกเขาเลือก ด้วยสภาพแวดล้อมของโรงเรียนที่พร้อมตอบโจทย์ทุกมิติ เดินทางสะดวก อยู่ใจกลางพื้นที่คุณภาพเพื่อการเรียนรู้ และโดดเด่นที่สุดในบางขุนเทียน
เมื่อเราเรียนเรามั่นใจ
เมื่อเราเล่นเราได้เพื่อนใหม่
และเมื่อเรามุ่งมั่นเราจะทำให้เต็มที่
โรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบางขุนเทียน พร้อมให้นักเรียนทุกคนสำรวจ passion ของตัวเอง และจุดประกายให้ทดลองทำสิ่งใหม่ๆ เรามีหลักสูตรที่ตอบโจทย์ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ให้นักเรียนได้ปูพื้นฐานความรู้ สำรวจความถนัดของตนเอง เรียนรู้การทำงานเป็นทีม และพัฒนาทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 หลักสูตรมัธยมศึกษาตอนปลาย เนื้อหาเข้มข้น อัพเทรนด์โลก เพื่อให้ RST School เป็น Springboard พร้อมศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยชั้นนำ พัฒนาทักษะเชิงวิพากษ์ ต่อยอดความถนัดเฉพาะทาง และก้าวเข้าสู่โลกกว้างอย่างมั่นใจ เรียนไม่สะดุด Learn anywhere anytime ให้นักเรียนเข้าถึงความรู้ เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา
But growing up isn't easy. We're thinking about stuff that makes our mind anxious.
Maybe we can't.
You got this.
You have the potential to do anything you put your mind to.
เราเชื่อมั่นว่านักเรียนทุกคนมีเส้นทางเป็นของตัวเอง
เป็นฮีโร่ใน field ที่ตัวเองถนัด
และเรียนอย่างมีความสุข
ให้ทุกที่ในโรงเรียนเป็นพื้นที่ปลอดภัย ตอบโจทย์กิจกรรมสร้างสรรค์ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน เพราะการเรียนรู้เกิดขึ้นได้ทุกวินาที
ลุยไปให้สุด ลูกเทวา
เพราะเวลาวัยรุ่นมันสั้น
Be the best version of you.
ทุกความสำเร็จ RST School พร้อมที่จะอยู่เคียงข้าง และเป็นก้าวแรกของนักเรียนทุกคน
เราจะเริ่มเรียนได้หรือยัง
RST Seekers for Tomorrow โรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบางขุนเทียน